สามมีบ่
สามอย่าง
สามหยัง
สามมีบ่
ครับ
อยากได้30
นี่ตัวไหนงวดค่ะ
อีหลาบ่ได้ให้ครับผม ครับ
อีหลาให้เสียชื่อไปไหนแล้ว
<laughs> บ่ได้ให้ครับอีหลาบ่ได้ให้ครับผม
บ่ให้บ่ พอโชว์เอาตัวใดเดือน
ค่ะ30
ให้เชื่อน้ำระเบียง
30มีผู้ใดจักใบละบ่เนี่ยเอานับร่วมกันมาดูบ่นี่
ของผมสอง
นี่สอง
เออสอง นับเลยแล้วกระจายมาตามใบนั่นแหละเขาเจ้าสิมานี่กันเองดอก
ข่อยสี่ใบ
เออเดี๋ยวเพิ่นนับแล้วเพิ่นสิจ่ายมาตามนับ
28 29มีบ่
นี่ค่ะ28
28มา28 29มา
ตัวไหนก่อนค่ะ
เอาแค่นี้แหละครับพอแล้วเด้อ
ครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ข่อยแปดใบ302 30
เดี๋ยวจะไปเอามา
อันนี้หกใบค่ะ
มา
สีส้มสี30กับ28ค่ะ
ของเจ้าจักใบ
แปดใบค่ะ
8ใบบ่
อันนี้หกแปดใบ
เอาถือไว้สักกันบาทให้เพิ่นจ่ายเพิ่นหมด
เครื่องไฟของมัน
เดี๋ยวเลือก
เออ เอาสามใบมา
อันนี้8ใบจักบาท
เออ
ท่านมหาเฮ็ดปรุงให้ข่อยเด้อ3,000ขอใส่หัวขอไปแล้ว เจ้าไป พก YouTube อ่ะ แก้
เหลืออยู่10ใบหมดอ่ะ
ไปก็ไปเปิดในคลิปเอารูปในคลิปเลย เอาซื้อตามนี้เลย
เหลืออยู่10ใบ
มันสิไปทีเดียวเลย
เดี๋ยว
ใบ
8ใบ
สองใบสี่ชุดแปดใบค่ะ
นะ
สองใบสี่ชุดแปดใบค่ะ
บ่ฮู้
800เนาะ
บอสผมถามบอสโชว์ลอตเตอรี่ให้เขาเบิ่งได้ครับ
โชว์จักใบแน่
มาพี่น้องครับบอสโจโดนลุ่มครับ
บอสโจ
ถึงกับไปไหนไม่ได้เลยครับผม มันหมานเฮงๆปังๆกันไปของพี่น้องครับ เรื่องแน่นี่ก็อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาเนาะ
เหลืออยู่10ใบครับผม
อยู่ที่ความเชื่อนะครับ
มันก็เป็นตัวออกที่มันตัวออกของไปของร้อยเนาะ
ด้วยนะครับ
สามใบ
นี่ของหนูสอง
แล้ว
เดี๋ยว
26ใบหนึ่ง
บ่แม่นของฉันสามใบ
ไปสองใบ
อืม เอา28มาผมมี28เปลี่ยนกับ26
เอามาของบ่ได้อีกมา
สวยนะครับ
เออ
เหลืออยู่10ใบค่ะ
สามใบ
300
30กับ28ชุดสองใบ
หัวเราว่าบ่เป็นธรรมดานะครับ
ไม่ธรรมดา
ขอให้โชคดีถูกรางวัลใหญ่
นี่สาธุครับผม
โอ้ยจะเลื่อนลงเรื่อง
โอ้สาธุครับพ่อครับ
ไปเล่นไสนอกไปแรง
อุทุมพรพิสัยครับพ่อครับ
ขออนุญาต
ครับผม
มีจักใบ 1,400บ่ ตัวใดแน่เดี๋ยว
เนี่ย เรียกยังอีก เอายังอีก
สี่ใบ 1,400เนาะ
64 64
ตัวจริงรอครับพี่น้องครับ
มันเนี่ยค่ะคนไปมันปีมัน10 ล้านแล้วนี่
เฮ้ย พี่น้องเลย
50 60 ล้านแล้วนี่
อ้วนแล้วนะครับ
อันนี้เท่าไรนี่จักใบ
อันนี้1,400
03เอาอยู่บ่
จักใบยังละ
5 ใบครับ
ห้าใบ 1,400บ่
ใบแดงเอาว่าพ่อโจ
พอแล้วครับพอแล้วเอาโอเคครับเดี๋ยวไปแล้วเด้อ
ครับครับครับ
เท่าไรก่อน
1,400ครับ
หมดแล้วครับตังค์หมดแล้ว
ค่ะ
6 4 4 6 ได้ ต่อยหาไว้นะ
03กับ2
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
หาไว้ไอ้6 4 4 6ไอ้ ไอ้พวกเนี้ยออกไป
บอสบอสครับนี่664ครับทะเบียนรถพอดีบอสครับ
ไอ้เอาแน่นี่หาไว้ไอ้ยังหาไว้สุดท้ายไอ้
03กับ26
อ่ะเป็นเท่าไหร่
100ค่ะ
มี100เนาะ
64ค่ะ
ไอ้6 4ไอ้
หมดเงินแล้วครับเหลือเงินอยู่ตัวใดนี่
บอสครับนี่บอส
ซอยจะหาร้อยนั่นเนี่ยไอ้
สี่บอส
500ขอ500
64ค่ะ
ให้500จำนวนงบ500 500ไหม
ยังไงเพิ่นรถ
เบิร์แล้วครับเบิร์
บอสบอสยังไม่ได้ขายเลยบอสนี่บอสเอาหน่อยครับนี่
เบิร์เงินแล้วครับเบิร์
64ไหมบอส
แต่คอยถือไปหาคอยอยู่บ้านสักหน่อยเลยนะ
โอ้ยบอสครับนี่แม่64แม่
พี่น้องครับ อันนี้ก็แล้วแต่โชคไผโชคมันเนาะเฮาก็บ่ฮู้เด้ ครับ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปังปังจ้านะครับ
อุตส่าห์ว่าสุ่มได้ว่าสิบ่บอกเลยพี่น้องไม่ได้เห็นเลย พี่น้องเห็นแล้วบ่
เห็นแล้วพี่น้องได้ยินเฮ้ย
โอ้โหนี่ก็น้อยพี่น้อง
บ่เว้าให้ก็แล้วแต่พี่น้องที่เห็นเนาะเพราะว่าบางคนเพิ่นอาจสิเห็นบ่คือกันเด้ เพิ่นสิว่าโอ้เห็นเบิ่งโชคดีย้อนคลิปนี้ว่าซั่น ก็สิร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้เขากุมปอกกุมปิด15 16 17
อันนี้เป็นว่านี่
ฮะ
เบิ่งไข่นี่ ถ่าย ถ่ายหลัง พระพิฆเนศเทพเจ้าความสำเร็จนะครับ
หนักว่ามันเงิน30ล้านไหม
เอาน้องโจยกปิววนเลยแล้วมัน
อ๋อคุณนะ นี่นะพี่น้องครับ
ข่อยเห็นเป็นจังซี่เด้อเดี๋ยวนี้ข่อยเห็นเป็นจังซี่เด้อเดี๋ยวนี้
เออ เออ
มองนี่ข่อยเห็นเป็นมุกนี่เด้อนี่
จังได๋กับตัวนี้ก็เห็นคือกันละนี่พี่น้องนี่เห็นตัวนี้คือกันละนี่นี่ตัวนี้
เออ
แต่ว่าตัวนี้ก็
ข่อยเห็นเป็นจังซี่
บอโจเห็นเป็นจังซี่พี่น้องเห็นจังไดก็ว่าตามนั้นเด้อ เอาละ
ปังๆ นำกันสู่ผู้สู่คนนะครับ รับโชค
ไปแล้วคลิปแรกท่านมหา เดี๋ยวผมสิปล่อยก่อน
ถือว่าจับลอตเตอรี่งวดที่ 4 ต่อกันเนี่ยนะเนาะ
แม่นครับ
ปู่ย่าตายาย คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดา ถูกโศกมันๆ ต่อเนื่องกันเนี่ยนะ สันถือก็สิไปทำบุญเรื่อยๆ จังซี่ละ
แม่นครับ
มื้อนี้มารับบุญใหญ่เด้ เออ บัดนี้ต่อไปสิไปพุ้นเด้บัดนี้ สิไปเลี้ยงอาหารกลางวัน เลี้ยงอาหารกลางวัน
โอ้ย เว้ามามีแต่บุญเนาะครับ เฮาเว้ามานะพี่น้อง
แบบศูนย์จังซี่แม่ ศูนย์
ศูนย์หยัง
ศูนย์คนตาบอดแม่ อ่า เดี๋ยวอาจารย์สมชัยสิพาไปว่าตะกี้ตอนเป็นหนุ่มไปดูไปสองไทยเชื้ออยู่
ครับ นี่ครับ ข้างหน้ารถอีหลาครับ
หลวงตาอยู่นี่เด้อ ไป เอาได้โชคได้มากันแล้วเนาะ
แม่น แม่นครับ นี่ก็สิไปไหว้หลวงตาก่อน ก่อนกลับครับพี่น้องครับ ไป ผมก็ต้องขออนุญาตใส่แว่นแหละ โดนแดดบ่ได้ เออ หมวกไปใส่เนาะ โอ้ย หมวกว่างอยู่พุ้นบาดนี้แม่ม หมวกอยู่งานพุ้น โอ้ย
ไปเอาที่ไหน
จังเลย
มาหาแลนไปเอา ให้มาหาแลนไป
ท่านมหา ไปเอาหมวกให้เนี่ย ไปเอาหมวกให้นะ หม่องเขานั่งน่ะ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ